สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกวิธีรับหินแดงนะครับ เพื่อจะอัพอาวุธของเรานะครับผม กดเข้าไปใน arena เลยนะครับ แล้วก็เราก็ลง arena ไปก่อนเลยก็ได้นะครับ แล้วก็จะได้แต้มมาคือมอนผลงานนะครับ กดเข้าไป แล้วก็นี่เลยหินแดง แลกเลย โอเค 40 ชิ้นถือว่าเยอะนะครับ ถ้าเอาเพชรไปซื้อผมว่าน่าจะไม่คุ้มอ่ะ มันตกหนึ่ง รู้สึกจะ10 ชิ้น 38 เพชรเลยอะ มาตี arena ดีกว่า รายวัน คุ้มกว่าผมว่า แล้วก็เข้าไปในกระเป๋า ไม่ใช่สิ เข้าไปใน ตีบวก อัปเกรด นี่ อัพไปให้หมดเลยครับ โอเค น่าจะ เสร็จ หมดละ 35 ถ้าแบบมันขึ้น 40 ตันแล้ว แล้วก็ มันก็จะมีให้อัพดาวอีก การที่จะอัพดาวมันก็จะมีบอกอีกว่า 4 ดาวเนี่ย ต้องใช้อาวุธหลัก ที่แบบทั่วไปเนี่ย ใช้กี่ชิ้นถึงจะอัพ 4 ดาวได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ อาจจะลิ้นพันหน่อยๆนะครับ พอดีตื่นเต้น สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ